สวัสดีท่านผู้ชมครับนี่เรามากินข้าวขาหมูกันที่ร้าน ร้านร้านร้านอะไรนะชื่อร้านอะไรนี่ร้านชื่อร้านหน่อยบอกเลย
ชื่อร้านแพรวา
ชื่อร้านตาโคงนะ
เออ
นั่นชื่อร้านตาโคงนะครับ ร้านตาโคงนี่ผมกำลังกินอยู่นะครับเนี่ย เมนูข้าวขาหมูสูตร สูตรดั้งเดิมอร่อยมาก อืม อร่อยเหาะจริงๆทุกคน ที่กำลังกินอยู่เนี่ย กินเพลินเลย
กินได้ไปโปรโมทด้วยนะ
โอ้โห กำลังกินข้าวขาหมูเพลินอยู่นะ อร่อยมาก อืม รสเมือง ไม่ได้ไม่ได้แบบธรรมดานะ อร่อยแบบ น่ากิน อืม อืมอร่อยแบบเรื่องความไม่เหลือ อืม อืม ปาดจานอร่อยมากคนโอ้โห อืม ผู้ชมเดี๋ยวดู กาแฟเย็นอืม อืม อร่อยอย่างนี้เลยหมดแก้วข้อ อืม อ่า อร่อยเลยทุกคน ขอบคุณที่รับชม อย่าลืมติดตามก้องเมนูปักษ์ใต้ใน YouTube ด้วยนะครับ และอย่าลืม TikTok ก้องเมนู แกะก้องแกงใต้ในพื้นบ้านด้วยครับผม สวัสดีครับ